ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงเดย์ ไทเทเนียม หรือจำรัส ทัศนละวาด และภรรยาสาวสุดสวยน้ำหวาน เขมจิราที่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อย คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่ควงเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น ครอบครัวและเพื่อนวงการบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ โดยล่าสุดแรปเปอร์คนดังก็ประกาศข่าวดีนะคะว่ากำลังจะเป็นพ่อคนแล้วด้วยการโพสต์ภาพแห่งความสุข พร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่า "Thank you God for a very special present. This is the new chapter of our life. The blessing come upon our family from the King of Love himself. I am going to be a father Daddy Day Baby. This is a new life, new beginning, new family, new feel, new look, new mindset, and new me." ท่ามกลางเพื่อนคนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าตัวกันอย่างมากมายค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ